สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกลสู่สากลโลก สานมวยไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ถ้าใครกดแล้วขอให้ร่ำให้รวยตลอดไปครับ สำหรับวันนี้ครับก็อยู่กับรายการอัปเดตข่าวสารจาก ONE Championship อีกเช่นเคยครับ ซึ่งวันนี้ครับก็ถือว่ามีประเด็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าจับตามองครับสำหรับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน ที่ได้ให้สัมภาษณ์ไว้กับสื่อล่าสุดครับ ซึ่งอย่างที่เราก็ทราบกันดีว่าซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน ในศึกวันที่ 5 ลุมพินีที่ 58 ในวันที่ 5 เมษายนที่จะถึงนี้ครับ เป็นการชิงแชมป์เฉพาะกาลในกติกาคิกบ็อกซิ่งซึ่งจะได้เจอกับคู่ปรับเก่าสุดโหดอย่างมารัตกริกอเรียนครับ ซึ่งทั้งคู่เองครับเคยเจอกันมา 2 ครั้งแล้วครับ 1 ครั้งนอกศึกสังเวียนวัน และอีก 1 ครั้งในศึกการป้องกันแชมป์ของซุปเปอร์บอนในศึกสังเวียนวันครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่าในไฟต์นี้นั้นครับ ทางด้านซุปเปอร์บอนเองก็ได้ให้บทสัมภาษณ์กับทางด้านสื่อข่าวครับ ว่าตนนั้นยังต้องการแชมป์มวยไทยจากตะวันฉายอยู่ครับ เดี๋ยวเรามาฟังบทความจากนักข่าวในการสัมภาษณ์ทางด้านซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินครับ ว่าทางด้านซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนั้นให้สัมภาษณ์ไว้กับสื่อว่าอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ครับ ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินตอบชัดยังคงต้องการแชมป์กติกามวยไทยซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินตอบสื่อชัดเจนนะครับ หลังจากถูกตั้งคำถามว่า ถ้าสมมุติว่าซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินคว้าแชมป์ในกติกาคิกบ็อกซิ่งกลับมาได้อีกครั้ง ซึ่งเป้าหมายต่อไปแชมป์มวยไทย ONE Championship รุ่นเฟเธอร์เวทยังคงต้องการอยู่หรือไม่ และทางด้านซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินครับก็ได้ตอบกับสื่อว่า ผมก็ยังอยากชกมวยไทยอยู่ครับ และก็ยังอยากได้แชมป์มวยไทยด้วยครับ เพราะไฟต์ล่าสุดผมทำได้ดีมากๆ ถึงจะไม่ชนะก็ตามครับ อย่าลืมนะครับว่าผมไม่ได้ชกมวยไทยมานานหลายปี และกลับมาชกในไฟต์แรกยังทำได้ดีขนาดนี้ ผมมองว่าถ้าผมมีโอกาสได้ซ้อมอย่างต่อเนื่อง ผมพัฒนาได้ครับ และน่าจะออกอาวุธได้ดีกว่านี้ น่าจะเอาแชมป์มาได้อย่างแน่นอนครับ ผมยังเหลือเวลาอีก 3-4 ปี ผมต้องไล่ล่าสิ่งที่ผมต้องการมาให้ได้ครับ และนี่ก็คือบทสัมภาษณ์จากซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อในประเด็นที่ว่าอยากได้แชมป์มวยไทยอยู่หรือเปล่า ซึ่งก็เรียกได้ว่าครับประเด็นในกติกามวยไทยนี้หลายคนเองครับก็อยากให้รีแมตช์เหลือเกินครับสำหรับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินกับทางด้านตะวันฉายสายดาราครับ เนื่องจากในไฟท์ที่ผ่านมานั้นเรียกได้ว่าขาดตอนกันนิดเดียวครับ ถ้าเกิดว่าดูคะแนนจริงๆครับ เรียกได้ว่าคู่คี่สูสีกันมาเกือบครบยกทั้ง 5 ยก แต่มาพลาดนิดๆหน่อยๆก็เหมือนกับที่แฟนมวยครับ บอกว่าทางด้านตะวันฉายสดกว่าครับ มากินปลายๆสุดท้ายก็เป็นตะวันฉายผู้ชนะไปครับ แต่ก็เรียกได้ว่าครับสำหรับไฟต์นั้นเองมันก็ดูคู่คี่สูสีเหลือเกินครับ ทางด้านซุปเปอร์บอนเองก็เพิ่งกลับมาชกมวยไทยในรอบหลายปีเลยทีเดียว ทำได้ดีขนาดนี้เรียกได้ว่าน่ายกย่องมากๆครับสำหรับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน และการข้ามมาชกในกติกามวยไทย ซึ่งตนเองครับถนัดในกติกาคิกบ็อกซิ่งมากๆ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ทำให้เห็นว่าทางด้านซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนั้นมีสปิริตอย่างมาก จะเรียกได้ว่าประสาคนทำงานครับ ไม่เกี่ยงเงินน้อย ไม่คอยวาสนาครับ ไม่เลือกงานไม่ยากจนสำหรับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินคนนี้ครับ สำหรับในไฟท์ที่จะเจอกับมารัตกริกอเรียนครับ เรียกได้ว่าไฟท์นี้ก็ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งเหมือนกันครับ ถ้าเกิดว่าผ่านทางด้านมารัตไปได้ ก็คงจะได้เจอกับชิงกิตอย่างแน่นอนในอนาคตครับ และนี่ถือว่าเป็นโอกาสของซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินอีกครั้งหนึ่งครับ ในการชิงแชมป์เฉพาะกาล เพื่อจะได้มีโอกาสในการชิงแชมป์กับชิงกิต และมีโอกาสในการเสียบเป็นแชมป์ตัวจริง ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันจริง ๆ ขึ้นมาครับ อย่างไรก็อย่าลืมเชียร์ครับทางด้านซุปเปอร์บอนในศึกวันที่ 5 เมษายนนี้ ศึก onelumpinee ที่ 58 เรียกได้ว่าคู่มวยแต่ละคู่นั้นคู่เอกทุกคู่ครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ในประเด็นหน้า สวัสดีครับ